ฮัลโหลโอเย่สวัสดีครับ โอ จี โอเคเลยแกงวันนี้เราจะเปลี่ยนเกมกันเล่นนะครับเราเล่นเกมตามโลกอินเทอร์เน็ตมากครับที่ไม่ใช่เกม Contact War ที่เคยเล่นกันนะครับก็คือว่า ตัวตัวเกมเนี่ยบริษัทเกมมีปัญหากับทางเว็บไซต์ที่ผมเล่นที่ผมใช้นะครับอุ้ย กล้องมันไม่นิ่งอ่ะผมหาวิธีทำให้กล้องนิ่งก่อน โอ้ย โอเคมา กล้องนิ่งกันแล้วก็จะเล่นในฉบับ ในนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับก็ ผมจะปิดเพลงไปก่อน เพลงมันดังรำคาญ ผมเล่นถึงตรงนี้แล้วซึ่งผมจะไม่เล่นผมจะมาเปิดให้ดูเฉยๆว่าผมจะเล่นภาคไหน ก็เชื่อเวลาสักสองสามทีแรกเราจะไปเล่นภาคสองกันนะครับก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเซฟกันมาใหม่ๆอยู่ในภาคสองนี่ไง Strike Force Heroes สอง เซฟไว้เพื่อจะมาเล่นพอเราเล่นเกม ของอันนี้ก็คือ Contact War เนี่ยมันมีปัญหาที่ผมพูดไปตอนแรก มันมีปัญหาทางการเข้า กับทางเซิร์ฟเวอร์ทำให้ผมต้องมา ย้ายมาเล่นตรงนี้นะครับก็จริงๆก็ไม่อยากย้ายมาเล่นหรอกเพราะ แต่มันก็ไม่ใช่แนว แต่มันเป็นภาคสองของ Strike Force Heroes แล้วผมก็เคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งก็คือหนุกนะ คนสร้างเกมก็ยังเป็นกลุ่มเดิมอยู่นะครับ แต่จะลดเสียงเพลงเสียงเกมหน่อยนะ อุ้ยปวดฉี่จังวะ อย่าลุกไปฉี่มากเลยแต่กลัวเสียเวลา ขออ่านสัก แป๊บเดียวแล้วกัน ถ้าเห็นผมเล่นนะครับ Strike Force Heroes สองก็ไปหาลิงก์กันนะครับตามอินเทอร์โลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็ อันนี้คืออันแรกครับผมจะเป็นอันใหม่เลยเนาะ ครับที่ Soldier ครับเขาก็จะแนะนำ เรื่อง อะไรต่างๆครับเรื่อง จุรู้สุการนะครับก็กดตรงนี้นะครับ ผมจะลดเสียงหน่อย ผมเชื่อว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงผมหรอกเพราะเสียงเกมมันปิด เดี๋ยวเปิดประมาณนี้แล้วกันนะผมจะพูดเสียงดังขึ้นหน่อย ชื่อ player ก็จะเป็นชื่อ จะเปลี่ยนชื่อไหมอ่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาเฮ้ยเดี๋ยว เออ เป็นชื่อนะครับ เป็นเป็นมันจะเป็นชื่อเล่นของผมนะ เออ ลืมไปเปลี่ยนไม่ได้ เป็นในไม่มีชื่อด้วยกันนะ พอดีตัวปรับแต่งผมมีปัญหาเพอเพลงก็จะเปิดไป โอ้สามทีไม่เล่นเลย โอเคผมขอเป็น normal แล้วกัน start เกมก็ขอเป็น normal เลยดีกว่า โอเคนะครับเราอยู่ลงเราอยู่อย่างน้องหลังจากเหตุการณ์เมื่อภาคหนึ่งจบนะครับถ้าผมได้ถ้าผมเคยไปอ่านตัวเนื้อเกมหรือประวัติเกมมานะ
If the backup power down, we can't use the main lift.
แต่ คนจะไม่เห็น ชื่อผมนะครับ
You'll have to go outside the ship.
นี่ครับ พอลอยขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นการกด spacebar เพื่อรอหรือว่า กดอย่างนี้รอก็ได้เนาะแต่ spacebar ผมจะไม่ค่อยกด
Generator's always messing up. Just give it a few whacks. Great, we're in business. Come meet me in the control room.
ผมก็จะเข้าไปในยานนะครับ อาจารย์นี้ไม่พูดเลยมากครับ
Welcome back, sir. Houston is just up to the right.
เขาเรียกผมเซอร์ครับ ไอเซอร์ไปทำงานกันดิไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจะมาเล่นให้ดูกันสักหน่อยนะครับว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมวิ่งไกลๆกัน เฮ้ยมึงสุกไกลเพิ่ง พูดอะไรมันไม่ไปอ่ะ พี่เกียจไปแล้ว โอ้
What was that?
โห what is this?
We're being attacked!
เนาะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนให้กูตั้งนานผมมาเปลี่ยน
Gravity's malfunctioning? Who are these guys?
นี่ ชอบอย่างนี้แหละ มาครับถึงการโจมตีแล้วครับ Strike Force Heroes สอง แล้วก็จะเล่นกันแนวนี้นะครับ โอเค ผมจำได้ พวกมันจะมาฝั่งไหนผมรู้เลยเลย ผมผมไม่จะกล้าครับแต่ผมก็ หน่วยหน่วยหน่วย stealth นะครับผมบอกไว้ก่อน เรื่องการยิงปืนเนี่ยผมทำมามากเกมนี้พอลิงเคียมแล้วรอบหนึ่ง ก็กะจะไม่เอามา cast หรอกแต่คือมันหนุกจริงอ่ะแล้วเอามา cast แล้วมาลองเล่นกัน ไอ้ยาเลือดจะหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยว มันก็เหมือนกันทุกตัวใช่ไหมตอนอยู่ในอากาศผมขอเปลี่ยนเป็นหน่วย ก็ว่าเรื่องมันเรื่องแต่ละหน่วยจะแตกต่างกันผมก็ไม่รู้อะเล่นไปมั่วๆตอนภาคแรกแต่ก็ผมรู้สึกพอเล่นทำนึงบอกว่าเออเรื่องเรื่องมันต่างกันจริงๆนะ เรื่องในแต่แต่ละหน่วยมันแตกต่างกันจริงๆ โอเคเราจะถ่ายกันในโทรศัพท์ไปเรื่อยจนกว่าผมจะมีงบเอากล้องใหญ่ๆมาถ่ายเป็นคลิปนะครับก็ เดี๋ยววันที่หนึ่งสิงหานะครับ ก็คือวันเสาร์นี้นะครับ เราจะทำการไปอัดคลิป special คลิปกันนะครับ ก็คือ แต่ทุกคนว่าเออ special คลิปก็เห็นมีเยอะแล้วไม่ใช่เหรอใน อันนี้ อันนี้คือ special ในการไปท่องเที่ยวนะครับ ก็คือจะเป็นแบบไปเที่ยวล้วนๆเลย ไม่มีอะไรมากไปแค่ ไปเที่ยวแล้วก็จะอัดเกี่ยวกับภาพกับภาพการเที่ยวของผมนะครับ กับ คุณ ลุงคุณป้าครับที่ ไปเที่ยวครับ ก็จะ ผมก็ได้ไม่ชวนคนคัสสูเทชแกงไปร่วมถ่ายครับ ก็จะไปถ่ายกันคนเดียว ถ้า ตัวกล้องผมไหวนะผมอาจจะได้ถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ก็สำหรับ Contact War ก็ไม่ได้แคร์นะครับ ขอเสียใจด้วยครับ ผมกะว่าจะแคร์มาให้ดูแล้วว่า นี่มาจะจับกล่องกันคือมันแคปมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ มันตัวเหมือนตัวเกมมันมีปัญหากับตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอ่ะ โง่จริงเว้ย เจ้าโง่ ไม่เกิดชิบหายก็สูงเลย ชิง นี่นี่นี่ หมอ ฮะ โซเจอร์ครับนี่ครับ วันนี้ไงแล้วเกมภาคสองอ่ะผมชอบไงรู้ไหม มันจะไม่เหมือนภาคแรก ถามว่าทำไมถึงไม่เหมือนเดี๋ยวผมเข้าไปในตรง Soldier ให้แล้วผมเข้าไปตรงพวกปืนนะ อ่าหน่วย snipe นะครับผมเป็นหน่วย snipe แต่พงเสื้อผ้านะครับยังไม่ unlock สีนะครับผมชอบสีพรางเนี่ยสวยดีแล้วความผม sniper ไม่มีชื่อครับ
I ain't got time to bleed. Let's get
มันจะมีให้แต่งปืนอย่าอย่าฟังผิดครับมันจะมีให้แต่งปืนซึ่งในภาคแรกจะไม่มีเลยภาคสองแต่ว่าเขาอัปเดตมาเยอะมาก เพื่อให้แบบคนผมว่ามีคนหลายคนก็คงไม่ว่าหรอกเฮ้ยเกมอะไรวะแม่ง แต่งมาให้เรียบร้อยอยากได้แบบที่มันแต่งตามใจเราผมกะว่าอย่างนั้นนะผมคิดงั้นว่ามันคงมีคนไปพูดแหละ แล้วมาที่ฐานทัพลับของ South Africa ครับก็ Strike Force Hero นะครับเอออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับโทษทีครับ อาจจะหน้าตาเหมือนลูกครึ่งนิดๆแต่ก็คืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเออไฟบอยโอ้อย่างเถอะผมไปต่อดีกว่า เงือบผมได้หายาในเกมนึงครับ ในภาคแรกครับไอ้คู่ไอ้คู่นักฆ่านะครับ มีใช่ไหมฮะโอ้ปืนคู่ทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับด่านนี้มากเลย โอ้ sniper ดีกว่า มันกากมากอะคู่อะ เอานี่มาเล่นแบบ real time นี่ อูเคเจอสองอัดตูด อัดทีปิวเลยอะ แต่แท้คือมันฮิวได้ตลอดเวลาไง โง่ ชิบหายกระสุนหมด
Trying to make a first impression here. Oh, that big oak over there doesn't talk much. We don't know his name, so we call him Colin. My idea, of course.
แบ็คโหดอีกแล้วไอ้เหี้ย แกออกมาแล้ว มาสายแท้งมาเลยไอ้สายแท้งอยู่นี่ลืมแปลสายบู อ่าจะจบหมดเวลาแล้วผมเคลียร์อันนี้เจอกันนะครับแล้วก็เราก็จะไป จบการแคสเพียงเท่านี้นะครับเราจะเราจะอ่านแค่สิบห้านาทีเหมือนตามการทำอาหารหรือการเล่นเกมปกตินะครับเราก็จะอ่านกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าพ่อจะตายครับเอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดครับ มาเสร็จไปเคลียร์หนึ่งแล้วนะครับก็ จะสิบเอ็ดนาทีไหมไม่ครับสิบห้านาทีรวดเดียวครับพวกเกมหรือการทำอาหารที่ไม่ใช่แบบแต่ไม่ใช่คลิปดีกว่าก็สรุปดาบก็จะได้อัดกันแล้วนะครับก็ผมขอพ่นสีใช้เวลาพ่นสีสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เราจะได้เห็นดาบเพลิงมังกรนะครับเอ๊ะดาบไฟดีกว่าผมเรียกดาบเพลิงมังกรมันจะดูโอเวอร์ไปหน่อย เดี๋ยวครับรีโซเจอร์ครับในเวลาอีกสามทีต่อมาผมจะทำการแต่งอาวุธทั้งหมดนะครับ เออยังไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วเข้าไปตรงไหนวะมันจะมีซื้อเงินอ่ะเข้าไปตรง shop นะครับร้านมันขึ้นอยู่สองร้อยสิบบาทซึ่งแต่ละคนก็เท่ากันหมดเลย เอ้ยบางคนมัน โอ้สองร้อยสิบ sniper ได้เยอะว่ะ หน่วยหน่วยฮิลเนี่ยผมก็เอ้ยปืนนี้ชอบเนี่ย จี สามหก ซี ผมชอบนะผมปืนปืนมันเป็นดีไซน์ที่ผมชอบแล้วหลายเกมก็เอาไปทำด้วย คุณเห็นสองฝั่งคุณก็งงนะครับว่ามันมีอะไรนะครับผมก็จะพูดเสียงดังหน่อย แล้วเสียงเกมแล้วเสียงอะไรเนี่ยผมจะพูดเสียงดังหน่อยคือ ตัวเนี้ยอย่าว่าหาว่าผมว่าเกลียร์อะไรนะคือ ไอตัวปืนเนี่ยมันจะมีปืนที่แบบ original ที่ไม่มีอะไรเลยที่แบบเป็น dot เป็นแบบ original เท่าไข่มาเลยเนี่ย กับฟังผมเลยนะกับ dot กับเสริมแบบอันนี้คือปืนเจาะเกราะ ปืนเนี่ยทำให้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเจาะแล้วเย็นเลยบางนี้มาแล้วก็ ammo แล้วก็ตัวเลงตัว scope อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตปืนของหน่วยของความสามารถของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือน กันนะครับก็ถ้าเป็นหน่วยนี้เขาจะมีซองกับลูกโม่ที่เขาชอบใช้กันคือปืนคู่อ่ะปืนคู่กับ ซองที่เป็นตัวละครนี้ที่ชอบใช้นะครับ อันนี้คือหน่วย sniper ก็คุณรู้ดีว่า sniper นะครับก็เป็นพวกแอสซามาโมเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นแบบโมมาให้แล้วตอนแรกใช่ไหมแต่มันเวลสองเงินผมไม่พอเอ๊ะพอไหมวะ จะพาก็เรายังเพิ่งเวล ไม่ไม่ไม่เขาก็จะมาช็อปปืนให้กับไอ้เจ้าหัวหน้ากิงกองตัวนี้นะครับเอ้ยหัวหน้าอยู่นี่นี่วะ ให้หนามันเวลหนึ่งใช่ไหม โอเคเราจะเข้าไปตรงอันนี้นะครับไอ้ตรงประวัติชื่อนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิตรงอาวุธปืน อ๋อเงินไม่พอกระเถน โอ้ ผมจะซื้อปืนให้กับหน่วย sniper นะครับผมก็จะอัพเพียงแป๊บเดียวพี่นายนายผมชอบไหมอ้าวชอบก็อึ๊ยแพงไปวะไม่เอาไม่เอา ถูกถูกโอ้ไม่มีเลย โอ้ เอาไปบู๊ไม่ดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะจบเพียงเท่านี้นะครับ part ที่หนึ่งนะครับ Strike Force Heroes สอง เราก็จะทำการอัปเดตหรือเล่นอะไรไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยว เราจะเล่นกันระหว่าง Strike Force Heroes สอง กับ Strike Force ที่หนึ่งเล่นไปเคลียร์จนจบๆไปเรื่อยๆนะครับก็ ถ้าผมไหวนะผมก็จะจะเล่นสองภาคพร้อมๆกันไปเลยแต่ถ้าไหวนะครับก็บอกแค่นี้แหละก็สวัสดีครับแค่นี้นะครับโอเคเลยแกค่อยเจอกันใหม่นะครับอ้อแล้วคุณจะได้ดูคลิป special นะครับวันที่หนึ่งนะครับ คุณอาจจะอย่าพลาดเลยทีเดียววันที่หนึ่งสิงหาครับเราจะทำการอัดคลิป special การไปเที่ยวของ โอ จี เอส ในแก๊งและครอบครัวนะครับก็แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย